สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะซ้อเขียวจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาอาจารย์เสรีนะคะงวดที่แล้วแตกปังปังศูนย์หกล่างนะคะแล้วก็แตกสามเจ็ดในชุดหกตัวหน้านะคะพี่น้องอาจารย์เสรีให้มานะคะ แล้วก็เราก็จะไปตามของอาจารย์ เซียนยโสอีกนะคะวันนี้ชุดเร่งด่วนมาแน่นอนยังไงก็ปังนะมาอีกแน่นอนนะคะในชุดเม็ดเดียวสองเม็ดนะคะพี่น้องรอกดติดตามทุกการแจ้งเตือนนะนะคะวันนี้นะคะเป็นวันที่ สี่เมษายนหกแปดเป็นเช้าของวันศุกร์แล้วนะคะพี่น้องใกล้จะถึงวันหยุดอีกแล้วนะคะเออใกล้แล้วใกล้จะหยุดยาวสงกรานต์แล้วนะคะขอให้ทุกท่านเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมสุขภาพให้แข็งแรงนะคะเพื่อที่จะมาเที่ยวสงกรานต์กันนะคะกลับสู่ภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยนะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดค่ะพี่น้องขอให้กลับบ้านอย่างมีความสุขเนาะค่ะ อาจารย์ไหนแตกอาจารย์ไหนปังมั่งนะคะหลังจากเราจบคลิปนี้นะคะเราจะไปตามของสามสำนักดังนะคะ รับรองปังแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะฝากของคุณลุงส่งเข้าไปด้วยนะคะของคุณลุงส่งนะคะปะทะกันกับอาจารย์เสรีนะคะพี่น้องเพราะตัวเลขแนวทางก็มาแบบ สองอาจารย์นะคะพี่น้องชนกันนะคะ จบจากนี้เราไปสามเซียนดังคืออาจารย์เซียนหนองหานปู่คำชนพ่อเซียนเพ็งนะคะมาในสามเซียนดังเนาะแล้วก็ตามด้วยสูตรแตกสายเขมรสูตรแตกจากฝั่งลาวสูตรแตกสายใต้ของซ้อเขียวจัดให้ในชุดแก้มือนะคะพี่น้องอย่าลืมว่าชุดแก้มือไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะเออทุกท่านทุกอาจารย์ที่ให้มาก็ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นสิ่งดีๆที่มอบให้ก็กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์มากๆนะคะที่ให้มาด้วยความหวังดีเนาะถูกก็ดีใจด้วยถ้าไม่ถูกก็โอ้ยละน้อง <laughs> พี่น้องอยากเจอหัวมุดดินแก่นตายไรนะคะปวดหัวปวดประสาทนะพี่น้องโอ้ยผู้ใหญ่ใจดีข่อยคือไปโดนเด้อเนาะเรียกเล่าข่อยไทยข่อยนี่เนาะไปจังได้อาจารย์ข่อยคือลบลิบลีเขากี่เมฆคักแท้นะเรียกว่าเขาบ่อาจารย์ <laughs> มันบ่เข้าก็บ่แม่นมันสิเข้าละบ่กันมันเข้าสมมาว่าควรก็ส่งมาเด้อค่ะอาจารย์ตัวเลขแนวทางนะคะคิดฮอดคิดถึงนะพี่น้องคลิปแรกของซ้อเขียวนะคะพี่น้องใส่เสียสีชมพูมารอบนี้ใส่สีม่วงค่ะพี่น้องหลงค่ะพี่น้องเออหลงสีมงคลค่ะพี่น้องเออ อ่านว่า นึกว่ามันสิเป็นสีชมพูคือเป็นสีมงคลจังซี่นะแต่ว่ามันบ่แม่นจังซี่นะค่ะถ้ามันไม่ใช่สีมงคลนะซ้อเขียวจะไม่อยากใส่เลยนะคะบังเอิญไปหยิบมามาใส่แล้วมาอ่าน สีมงคลกับเรื่องงามยามดีวันนี้นะคะพี่น้องไปดูสีชมพูมันเป็นสีที่ไม่เป็นมงคลนะคะก็เลยเปลี่ยนเลยนะคะนี่แหละคือความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะซ้อเขียวนำมาใช้นำมาปฏิบัติเพื่อที่จะให้ทุกสิ่งอย่างจากพลิกร้ายให้กลายเป็นดีนะคะไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกลนะคะไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถาอะไรประมาณนี้นะคะพี่น้อง <laughs> เออคิดฮอดคิดถึงพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้องค่ะอาจังไดซ้อเขียวกะอยากฝากพี่น้องเฮาอยู่เด้นะคะพี่น้องว่า อาจารย์แต่ละคนเนาะ เพิ่นให้มาเพิ่นก็ ตั้งใจถ้าดิพี่น้องตั้งใจเฮ็ดสูตรให้พี่น้องเฮาแหมคือเฮ็ดไว้โพดเหลือแท้เอาลางคนบ่ทันได้พอสิบนาทีพี่น้องส่งเลขมาให้ซ้อเขียวปั๊บเลขได้ใจขนาดนี้ว่าอาจารย์นี่นะคะแต่ว่าซ้อเขียวนี่ตี เมื่อวานนี่จังแม่นยากโพดยากโพยากติดปิดติดปี <laughs> ยากเรื่องบ่เป็นเรื่องค่ะพี่น้องพาผู้เฒ่าผู้แก่ไปลูดขวางไปนั่นไปนี่โอ้ยจักแม่นยังแน่ว่าซั่นจักหน่อยก็สิได้ไปอีกเด้นี่พี่น้องเออบ่ธรรมดาเด้นี่นะคะบางทีนะคะก็ อยากจะปล่อยวางเรื่องเหล่านี้ ไว้มั่งนะคะพี่น้องเออบางทีถ้ามันถี่มัน ไอ้นี่เกินไปนะคะพี่น้องมันก็เฮ็ดให้เฮาบ่มีเวลามาทำงานนะคะพี่น้องการที่ไปเอาใจใส่คนอื่นจนเกินไปจนลืมว่างานตัวเองก็มี นะคะซ้อเขียว เป็นคนแบบจังไดคือเป็นคนนิสัย ใจใจดีไหมพี่น้องอืมใจอยากมีแต่ให้นะอะไรช่วยได้ก็อยากจะช่วยเห็นไหมนะคะพี่น้องเออแปลกอยู่เด้ แล้วก็ไม่หงุดหงิดแล้วก็ไม่โมโหด้วยขนาดตัวเองไม่ได้ทำงานนะคะพี่น้องก็ยังบ่สูนบ่ซีเรียสนะคะ แปลกเรใจคนเนาะมันบ่คือกันเด้เนาะพี่น้องเออบางคนนี่จะบ่นนะถ้าไม่ได้ดั่งใจนี่จมปูดปาดปูดปาดเลยอันนี้เซยค่ะถึงเวลาก็ปล่อยไปตามกาลเวลาคือซ้อเขียววานล่ะทุกอย่างให้ปล่อยไปตามกาลเวลา ตามความเหมาะสมแล้วแต่อะไรมันจะเกิดแล้วแต่อะไรมันจะเป็นไปถึงเวลาเดี๋ยวมันก็สวยหรูเองนะคะพี่น้อง แต่บ่มักอย่างหนึ่งบัดการไปแบบนั้นมันเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเฮาเพลียค่ะพี่น้องอืม <coughs> เผลอๆนำเรื่องนำเล่ามาให้เฮาอีกนะคะพี่น้องถามว่าอยากไปบ่บ่ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องไปขี่รถตะลอนตะลอนไปนู่นไปนี่นะพี่น้องแล้วก็เสียเวลางานเฮานี่ มันบ่แม่นว่าอยากไปเด้นะคะพี่น้องแต่มันขัดศรัทธาไม่ได้นะคะพี่น้องเออเพิ่นเอิ้นใส่เอิ้นหาเฮากลับไปนะคะเพราะเราเป็นเด็กเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นอยากให้เฮาซอยเฮาก็ซอยนะคะพี่น้องเออเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งไหนทำไว้ได้ก็ทำความดีนะคะพี่น้องเออการให้เป็นสิ่งที่ดีช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่ดีที่สุดเลยนะคะพี่น้องบางที่การทำคนๆมันก็บ่ขึ้นเด้ นะคะเป็นดาบสองคมทิ่มแทงเราอยู่ก็เหมือนกันนะคะพี่น้อง มันเป็นไปได้หมดนะคะพี่น้องเฮ็ดน้ำดีไรก็เป็นแนวใหม่นะคะเรื่องไรก็บ่ดีสนิทไรก็บ่ดีเพราะฉะนั้นเอากลางๆกักๆนะคะพี่น้องเอออย่าตีสนิทจนเกินไปนะคะบางที่ก็เฮ็ดให้เฮาเสียคนนะคะพี่น้อง การที่ไปกับคนบ่อยๆไปกับคนที่เราไม่รู้หรือเรารู้ก็ตามนะคะพี่น้อง ซ้อเขียวซังอยู่อย่างเดียวนี่ล่ะซ้อเขียวซังทำคุณคนบ่ขึ้นพี่น้อง อืมฝากไว้ให้คิดกันผู้ใดทำคุณคนบ่ขึ้นก็ได้เออเพราะฉะนั้นนะคะอยู่กับที่ดีที่สุดนะคะพี่น้องอ่ะฝากไว้ให้คิดไปตามตัวเลขแนวทางของ หวยลาวพัฒนา ลุงส่งแล้วก็อาจารย์เสรีในงวดวันที่ สี่ เมษายน หกแปด กันต่อได้เลยจ้า ค่ะก่อนอื่นเรามาดู ดี เอ็น เอ กันก่อนเลยนะคะแตก ศูนย์หก แตก สามเจ็ด ในช็อตสุดท้ายมาโค้งสุดท้ายแตกในชุดหกตัวหน้านะคะ สามเจ็ด นะคะชุดเร่งด่วนนะคะวิ่งนะคะเข้าวิ่งหกนะคะอ่าเข้าวิ่งหกเนาะ อ่ะยังไงก็ลองพิจารณานะคะในงวดต่อไป สี่ เมษายน หกแปด อาจารย์เสรีนะคะวิ่งหกวิ่งเจ็ดบนล่างจับคู่แตกหนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกแปดและเจ็ดแปดนะคะเอาวันนี้อาจารย์ตัวเลขมาน้อยมากๆเลยนะคะวันนี้จะมาโค้งสุดท้ายในช็อตเด็ดด่วนๆไหมอาจารย์เรายังไม่รู้นะคะพี่น้องอ่าเพราะว่าตัวโค้งสุดท้ายมาในช็อตเด็ดชุดเร่งด่วนอาจารย์มาสองตัวนี้นะคะพี่น้อง อ่ามาสามเจ็ดกับเจ็ดแปดนะคะวงกลมมาแค่สองคู่ในโค้งสุดท้ายนะอ่า แต่มาในชุดเต็มอย่างนี้เลยนะคะพี่น้อง หกศูนย์นะคะพี่น้องแตกศูนย์หกกลางค่ะพี่น้อง แล้วรอบนี้ก็ลองพิจารณาว่าอาจารย์มั่นใจและฟันธงสุดๆเลยเนี่ยให้มาแค่หกคู่ แสดงว่าตัวเลขมันไม่เยอะเท่าเดิมเนี่ยอาจารย์ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะชุดเร่งด่วนอาจจะไม่มาถ้ามาก็กดติดตามไว้แล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังรอตัวเลขอาจารย์เสรีอยู่นะคะสี่เมษายนหกแปดอาจารย์ให้โชควิ่งหกวิ่งเจ็ดบนล่างจับคู่แตกหนึ่งหก สองหก หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หกแปดและเจ็ดแปดนะคะ อาจารย์เริ่มจะมีความ ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะยิ่งทำก็ยิ่งรู้ยิ่งทำก็ยิ่งเห็นนะคะประสบการณ์จะสอนเราเองในทุกๆเรื่องนะคะ เลข แต่ละสูตรที่ทำออกมามันจะไม่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเออ สูตรเน็ตอันเดียวกันนี่ละแต่ว่ามันสิจับลงจับร้อยในการตัดตัวเลขให้เฮานะคะพี่น้องเออผลออกนี่แหละจะทำให้เรารู้ว่ามันไปออกทางช่องทางไหนนะคะมันสิมีสามทางแยกนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางแยกซ้ายก็เป็นอีกแบบนึงแยกขวาแบบนึงภาคกลางแบบนึงนะคะพี่น้องแล้วเลขส่วนมากมันจะไปปังในไหนในมุมซ้ายมุมกลางมุมขวาหรือว่า มันจะสลับซับซ้อนกันวันนี้ออกเส้นนี้วันที่สองออกตรงนี้เอียงสินะนะคะพี่น้องตรงนั้นแหละมันจะเป็นบทเรียนสอนให้เรารู้นะคะพี่น้องว่า เลขมันมา มือวันศุกร์มันสิออกฝั่งซ้ายฝั่งขวาฝั่งกลางสินะพี่น้องเนาะในเมื่อมันชัดเจนแล้วอาจารย์ก็จับมาให้แค่หกคู่เท่านั้นนะคะพี่น้องอ่ะจังไดก็ไปตามต่อของคุณลุงส่งนะคะ ค่ะเราก็มาพิจารณาตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งกันนะคะแตกปังวิ่งหกค่ะงวดที่แล้วนะคะนี่แตกปังวิ่งหกเม็ดเดียวเลยนะคะจับคู่ไม่แตกนะคะแต่งวดวันที่สี่เมษายนหกแปดอาจารย์ให้มาวิ่ง หกวิ่งสามบนล่างเด่นหกสี่หกแปด สามสอง สามหกตัวรองหกเจ็ดและสามเก้า ส่วนตัวสามตัวแตกนะคะห้าหกสี่ หนึ่งหกแปด หกสามสองค่ะพี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทางได้เลยจ้า อ่ายังไงก็ ฝากให้ท่านผู้ชมพิจารณาในตัวเลขทุกแนวทางอาจารย์ก็ฟันธงและมั่นใจสุดๆนะคะในชุดนี้สามตัวแตกอาจจะมาได้ในมือนี้นะคะเพราะว่าใกล้งานบวชแล้วนะคะผู้ใดอยากร่วมอนุโมทนาสาธุบุญไปกับอาจารย์กะ เบอร์โทรอาจารย์นะคะเบอร์โทรลุงส่งนะคะก็จะมีศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้านะคะเบอร์โทรของอาจารย์นะคะนี่นะคะพี่น้องอ่ะผู้ใดอยากร่วมทำบุญอนุโมทนาสาธุบุญกะ ย่อเมื่อนำผู้บ่มีเนาะอ่ะจัดไปผู้ใดมีเงินก็ซอยเพิ่นผู้ใดบ่มีก็บ่เป็นหยังนะคะร่วมอนุโมทนาไปนำกันนะคะพี่น้อง แค่เฮาตั้งจิตมีจิตสำนึกว่าอยากย่อมือสาธุเด้อว่าซั่น มันก็ได้แล้วพี่น้องพลังบุญมันเกิดจากจิตสำนึกข้างในของเรานะคะโน้มจิตโน้มใจรับสิ่งที่ดีๆเข้ามามองเห็นเขาใส่บาตรไม่เราไม่ได้ใส่แค่เราคิดว่าเอ้ยย่อมือสาธุนำเด้อว่าซั่นมันเข้าไปอยู่ในจิตในใจแล้วพี่น้องการบุญการกุศลนะพี่น้องบางทีมันก็เกิดขึ้นง่ายๆนะคะพลังบุญเนาะอ่ะยังไงซ้อเขียวก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับพลังบุญ หวยลาวพัฒนานะคะลุงส่งนะคะสี่เมษายนหกแปดวิ่งหกและสามบนล่างเด่นหกสี่ หกแปด สามสอง สามหก ตัวรองหกเจ็ด สามเก้า สามตัวแตกห้าหกสี่ หนึ่งหกแปด หกสามสองนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง แปด ห้า สาม สาม เจ็ด หก ห้าค่ะพี่น้องอ่าลองพิจารณาแคปหน้าจอความร่ำรวยจงบังเกิดแก่พี่น้องเราทุกคนนะคะซ้อเขียวขอจามลาพาจากท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ไปเจอกันต่อในสามเซียนดังเซียนหนองหานพ่อเซียนเพ็งและปู่คำชนกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ ร่ำรวยโชคดีมีชัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ